สวัสดีครับ วันนี้ลุงอิด นึ่งข้าว นะครับ หม่ำแล้วก็หมูทอดนะครับ เม็ดพริกแล้วก็ นี่ฮะ เทียม นี่ พริก แม่บ้านทำไว้ให้กาแฟครับ มาเด้อทุกๆคนครับแต่เช้าครับ มาครับ ก่อนอื่นกาแฟก่อน ครับนี่ พริก กุ้งนะครับ นี่ฮะ แม่บ้านประจำอร่อย ส่วนนี้ก็ หมูย่าง ส่วนนี้หม่ำครับหม่ำที่เห็นเนี่ย ใช้หมูย่างหมูทอด ปั้นข้าวเหนียว นี่ฮะ กระเทียมกินเข้าไปมีประโยชน์ครับ พริกกุ้งแห้งครับ อร่อย หม่ำเนี่ย นี่ฮะ กินเข้าไป แล้วเม็ดพริกครับ ตามไปเป็นเม็ดเลย ลูกโดด ก็ ฝึกหุงฮะฝึกนึ่ง ลุงอิดแต่ก่อนทำไม่เป็นฮะ สมัยเคยไปฝึกงานอยู่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย ก็ ไปอยู่กับ ที่ฝึกงาน กินแต่ข้าวเหนียวนะครับ อร่อยมาก หม่ำเนี่ย ของแท้ต้อง หม่ำชัยภูมิขอนแก่น กาฬสินธุ์ไปงั้นครับ ไปรับลูกชายที่ มหาลัยขอนแก่นก็เลย แวะซื้อมาครับ สองเส้นใหญ่ๆ เส้นละ100นี่ฮะ กับกุ้ง พริกกุ้งแห้งครับ เผ็ดเหลือหลาย กระเทียมเนี่ย ลุงอิดชอบครับ ช่วยดูแลเรื่อง ลดความดันได้ด้วย หม่ำก็ อร่อยครับ นี่ชอบ ชอบมากหม่ำนะ เผ็ด ต้องกินกระเทียมไปด้วย ต่อครับ กุ้งแห้งครับ เผ็ดจริงๆ โทษทีครับ การเปลี่ยนแปลง มาเด้อพี่น้อง หม่ำ นี่ครับ หม่ำ เนี่ย ข้าวเหนียว พริกโดดด้วย ทอด เทียมนี่ดีครับเนี่ย กระเทียมบ้านเรานี่แหละไม่ต้อง กระเทียมโทนนะฮะ สาพวกความดัน โลหิตสูงพวกนี้ครับ จริง นี่ครับ <coughs> อาหารเช้านี้นะครับหม่ำ นะครับหม่ำ พริกกุ้งแห้ง ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็หมูทอด โอ้อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ